ชึบ สวัสดีนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ยามเย็นนะครับ จากบ้าน CuestHouse แต่ละตัวนะครับ เราทานข้าวกันแล้ว อืม เอามาทานข้าวกัน มาทานข้าวกัน เบลล่ามาแล้วเบลล่าสวัสดีนะคะ ทักทายหน่อย หน้าหนูเหมือนแดงๆหรือเปล่าเนี่ย ดูตาหน่อยสิ โอ้ใช่ไหม ตาข้างซ้ายนะไหมรอบนี้คราวแล้วข้างขวาคราวนี้ข้างซ้ายเหมือนจะปิดๆหน่อย เดี๋ยวอาจจะต้องให้กินไลซีน โอ้ใช่ใช่มีน้ำตาด้วย โอ้เบลล่า อืม สังเกตเวลาถ้าเกิดช่วงไหนมี พี เอ็ม มีฝุ่นเยอะๆเนี่ยครับ แมวจะมีอาการ ยิ่งเบลล่านี่บางทีถ้าเกิดเอาหน้าไปจ่อแถวประตู เดี๋ยววันนี้ให้กินไลซีนนะครับ วันนี้กินไลซีน อืม ต้องใจนะครับ เอ้ยพี่สลิด ดูพี่สลิดมาครับ อืม ไปทุกตัวเดี๋ยวทานข้าวกันนะครับ ส้มนะครับนี่ <laughs> แม่ติ๋มมานอนรอแล้วนะครับ แม่ติ๋มของ เอ่อแม่หนูนะครับ แม่ติ๋มของแม่หนู แล้วก็นี่ครับสองส้มนะครับสองส้ม แล้วนั้นเบสต้านะครับ อันนี้เบนนี่ นะครับของแม่หนู คือคักดีครับ แล้วก็ตอนนี้เข้าเข้าได้ดีกับ แมวเรียกว่าทุกตัวครับ แต่จะมีต้องใจบ้าง ต้องใจไปไหนละ ต้องใจนี่ไม่ใช่ว่าไม่เชิงเข้าไม่ได้ แต่ต้องใจนี่ออกอาการขมๆครับ ขมๆว่าฉันอยู่ก่อน ฉันมาก่อน ฉันเป็นพี่ใหญ่นะครับ ส่วนนี้ครับพี่วานสลิดนะครับของแม่เน นะครับ แล้วก็เบลล่านะครับ เบลล่าของแม่น้อง นะครับ กับต้องใจ เอาต้องใจไป ถ่ายอยู่ในกรงของสองพี่น้องเบนนี่เบสต้าครับ ครับทุกตัวสบายดีนะครับ พี่บูเวฟ บูเวฟนี่เก็บเพราะว่าตอนปล่อยตัวเมียครับเหมือนเดิม พอดีปล่อยพี่น้องตัวเมียก็เลยต้องเก็บบูเวฟก่อนแล้วเดี๋ยวจะปล่อยบูเวฟออกมาเดินเล่นเหมือนเดิมนะครับ รอบค่ำ อ่ะทุกตัวเดี๋ยวทานข้าวกัน ทุกตัวสบายดีนะครับยกเว้นเบลล่านะครับ เบลล่ามีอาการตาหน่อยน่าจะเหมือนหน้าเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากเพราะฝุ่นด้วย สังเกตช่วงไหนมีฝุ่นนี่แมวจะมีอาการเหมือนมีมีมีน้ำตาอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวอัปเดตเขาจะใส่ให้ยานะครับเราจะอัปเดตอาการให้เรื่อยๆครับ เบลล่า สวยครับ โอเค อ่ะสวัสดีครับจากบ้าน CuestHouse ครับ